ครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ e-sport ศรีธานีนะครับครั้งที่สามนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในครั้งนี้นะครับเราก็มีการจัด
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ สิบ นะครับ สิบ มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้เรามีการแข่งขัน อาร์ โอ วี นะครับประจำ กีฬาสีนะครับกีฬาสีภายในโรงเรียนโนนสูงศรีธานีอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับผม
วันนี้เป็นการแข่งขันทีมอะไรยังไงครับ
วันนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันระหว่างทีมสีเขียวกับทีมสีแดงนะครับ
อ๋อปีลาสีอันนี้ทีมสีเขียวอันนี้ทีม
ครับผม ทีมสีเขียวและก็ทีมสีแดงนะครับจากคณะสีเขียวและคณะสีแดงนั่นเองครับ
แสดงว่าทุกเอ่อในแต่ละทีมจะมีห้าตัวละครเขาเรียกตัวผู้เล่นใช่ไหม
อ่าใช่ครับครับอันนี้คือเกม อาร์ โอ วี ครับเป็นเกมที่ตอนนี้นะครับบรรจุอยู่ในอ่าเอเชียนเกมนะครับเป็นเอเชียนเกมแล้วก็เป็นของกีฬานะครับในอนาคตอาจจะบรรจุสู่อ่า
อืม
การแข่งขันนานาชาติในระดับต่อไปนะครับในแต่ละทีมจะมีทีมละห้าคนนะครับแล้วก็มีสำรองสองคนนะครับผม
อืม อืม
ในการเลือกนะครับเราก็จะมีการเลือกฮีโร่นะครับ
อ่ะ อ่ะลองไปดูนะครับเป็นฮีโร่คืออ่า
ครับผม ในแต่ละทีมนะครับก็จะมีการเลือกฮีโร่นะครับ
อ๋อมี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 ตัวอะไรบ้าง
ก็จะมีฝั่งด้านนี้ครับเป็นซิปเฟอเรนติโนไฮยาเตะคีล่านะครับ
ไอ้ดูอธิอธิบายมันคืออะไรครับหมายถึงว่า อันนี้ทีมสีอะไรนะ
ครับนี่นะครับก็คือเป็นหน้าโหลดนะครับหน้า login นะครับอ่าไม่ใช่ login นะครับหน้ากำลังโหลดเข้าสู่เกมนะครับเราก็จะเห็นชื่อตัวละครแต่ละตัวนะครับเฟอเรนติโนคีล่านะครับซิปนะครับลาสไฮยาเตะนะครับฝั่งด้านล่างก็จะเป็นแคนดี้เคนนะครับเอ่อมินะนะครับแอเรอร์นะครับคิวกอดอ่ามังงะแล้วก็เทลอานัสนะครับนี่คือชื่อตัวละครชื่อฮีโร่นะครับ
อ่า อืม
อ่าโอเคครับมาเกก้าทักอย่างนะครับนะทีนี้นะครับในแต่ละตัวนี่ก็คือผู้เล่นเนี่ยจะสวมบทเป็นตัวละครในเกมเหล่านี้นะครับแล้วก็แต่ละตัวตัวละครก็จะมี
อืม
skill นะครับหรือมีทักษะ ที่แตกต่างกันนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้วิธีการนะครับ strategy นะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นแนวแนว MOBA นะครับก็คือใช้ strategy หรือการวางแผนนะครับจะแบ่งออกเป็นสามเลนนะครับสามเลนเป็นสามเส้นทางเนาะเหมือนเราทำทางนี้นะครับสามเส้นทางนี้นะครับในการต่อสู้แต่ละฝั่งก็จะมีการต่อสู้กันวิธีการชนะก็คือต้องทำลายนะครับป้อมของฝ่ายตรงข้ามให้นะครับพังพินาศลงไปนะครับและมีป้อมสุดท้ายนะครับเป็นป้อมแม่นะครับเป็นป้อมแม่ก็จะเมื่อป้อมแม่ถูกกำจัดได้ก็จะเป็นผู้ชนะครับ
อืม
ตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วครับ
อันนี้เพิ่งเกมเกมแรกเกมที่สอง
ใช่ครับนี่คือเกมแรกครับในวันนี้ครับแมตช์แรกนะครับ
อ่ะลองอธิบายคร่าวๆหน่อยครับ
ในในเกมนะครับก็จะมีเป็น minimap นะครับ minimap อยู่ทางอ่าซ้ายบนนะครับ minimap ก็จะเป็นการเห็นตัวละครทั้งหมดนะครับว่ากำลังเดินอยู่ตรงไหนนะครับส่วนตรงนี้นะครับเนื่องจากเราเป็นผู้จัดการแข่งขันนะครับเราสามารถมองเห็น ทั้ง map ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะมองไม่เห็นเนื่องจากจะมีเป็นหมอกสีดำนะครับในการปิดไม่เห็นผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม
อืม
ดังนั้นวิธีการเล่นผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็จำเป็นที่จะต้องนะครับลุยเข้าไปในป่าที่เรามองไม่เห็นนะครับมีการตะลุยนะครับผม
อ๋อ
ดังนั้นความสนุกก็คือการที่ได้มีความสามัคคีในการร่วมต่อสู้นะครับ แล้วก็นะครับมีการวางแผนในการเข้าจู่โจมนะครับผม
อ่ะลองเล่าฟังไหนทีมไหนมันต่อสู้อะไรยังไงลองให้ฟังอ่ายกตัวอย่าง
อย่างตรงนี้นะครับมีเฟอร์เรนติโนนะครับเป็นตัวละครหลักเนาะ
สีสีอะไรเอ่อสีอะไรจะรู้ได้ไง
ก็จะแบ่งในนี้นะครับในเกมก็จะแบ่งเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ
ดูออกไหมดูออกไหม
โดยการมองแถบสีเลือดนะครับข้างบน ถ้าแถบสีเลือดที่เป็นสีเขียวนั่นหมายถึงว่าเป็นเป็นพันธมิตรกับเรา
อ๋อ
ส่วนสีแดงก็จะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ได้ขึ้น First Blood ไปแล้วนะครับคำว่า First Blood ถ้าประกาศขึ้นหมายถึงว่ามีการฆ่ากันเกิดขึ้นครั้งแรกแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม หลังจากนี้นะครับเราก็จะสามารถดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ตัว K ย่อมาจาก หนึ่งพัน นะครับนะ ศูนย์จุดหก เค ก็คือ หกร้อย บาทครับผม
อืม
ก็คือเอาหนึ่งเนี่ยคูณเข้าไปนะครับ เอาหนึ่งคูณเข้ากับไปกับ K ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน นะครับ ครับทางฝั่งตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีแถบเลือดมีแถบการใช้งานนะครับ ตอนนี้มีการเข้าจู่โจมกันที่ป้อมนะครับ บริเวณป้อมเป็นบริเวณที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ เนื่องจากเวลา เราโจมตีนะครับ ป้อมจะช่วยยิงนะครับเห็นไหมครับ
แล้วแพ้ชนะกันยังไง
การแพ้ชนะอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ว่าต้องทำกำจัดฐานนะครับ ฐานป้อมยิงของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เป็นป้อมสุดท้ายคือป้อมแม่นะครับ ป้อมแม่จะอยู่บริเวณนะครับ ตรงนี้ครับ เราจะเห็นนะครับ นี่คือป้อมแม่เนาะป้อมแม่คือเป็นที่เป็นเป็นเป็นฐานสุดท้ายที่เราต้องทำกำจัดให้ได้ ต้องทำลายให้ได้ เพื่อที่ว่าเมื่อทำลายปุ๊บเราจะชนะทันทีเลยครับผม
อืม อ่าแล้วคนนี้คน control ใช่ไหมมา
ใช่ครับ อันนี้เป็นใช้
กรรมการเป็นอะไรนะเป็น
ใช่ครับ กรรมการนะครับ ตอนนี้เป็นผู้ควบคุมในการถ่ายถ่ายทำนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ใช้โทรศัพท์นะครับในการถ่ายนะครับ นี่โทรศัพท์นี้ก็จะเป็นโทรศัพท์อ่า iPhone นะครับ ต่อเข้ากับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ
อืม
นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ มีให้กับคุณครูใช้นะครับผม
เอ่อคนคนคุมเกมกรรมการจะต้องดูแลอะไรบ้าง
กรรมการมีหน้าที่ในการควบคุมภาพเฉยๆครับ สร้างห้องนะครับหนึ่งสร้างห้องในการจัดการนะครับ ให้แต่ละคนให้ผู้เล่นแต่ละคนเข้ามาในห้องสองคือการที่ควบคุมมุมกล้องครับ
อ๋อ
เหมือนเราถ่ายทำทอดถ่ายทอดสดครับ
อ๋อ
ควบคุมมุมกล้องได้จากตรงนี้ครับผม ในอดีตเราใช้คอมเครื่องใหญ่ ในอดีตเราใช้คอมเครื่องใหญ่ในการในการ control ครับ
อืม
ปัจจุบันเราสามารถย่อมาเหลือแค่ใช้โทรศัพท์ iPhone เครื่องเดียวได้ครับ
ยากไหมมีประสบการณ์ทางนี้มาเยอะยัง
ก็พอได้อยู่ครับ
ก็พอได้
เคยผ่านประสบการณ์มาเยอะเนาะเข้าใจเนาะเคยเคยแซงเป็นผู้เล่นมาก่อน
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นนักเรียนห้องเรียน ไอ อี พี เดิมนะครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ห้องห้องเรียนวิทย์เข้มนะครับผม
อืมตอนนี้โอเคเนาะแต่โอเคอ่ะเราไปดูผู้เล่นหน่อยครับข้างล่างเป็นยังไงบ้างลองเล่าฟังอ่าโอเคครับ
ได้เลยครับ
A red team tower has been destroyed.
อันนี้ผู้ผู้เล่นกัน
ผู้ผู้เล่นในแต่ละทีมนะครับก็จะมี
อันนี้สีอะไรนะ
อ่าทางนี้จะเป็นสีเขียวครับ
สีเขียว
อ่าจากคณะสีเขียวนะครับ จากฝั่งนี้เป็นคณะสีแดงนะครับ ผู้เล่นในแต่ละทีมก็จะมีหน้าที่ในการนะครับ เราเรียกว่าวางแผนนะครับให้แต่ละตัวเนาะห้าตัวเนี่ยครับต้องมีคนหนึ่งนะครับเป็นคนทำ damage นะครับนะเป็น carry นะครับเป็น carry เป็น tank นะครับเป็น roam นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะมีนักสู้นะครับเป็น fighter แล้วก็มี
อืม
support นะครับ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าในแต่ละคนเนี่ยจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป อยู่ที่การวางแผนของแต่ละทีมครับผม
เขาเขาคุยกันก่อนไหมหรือ
ใช่ครับ ตอนขณะเล่นนะครับ ตอนมันจะมีการ draft ฮีโร่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีช่วงที่ว่าจริงๆแล้วการเล่นแบบทัวร์นาเมนต์เราต้องมีการแบนนะครับเพราะว่าฮีโร่บางตัวมีมีทักษะในการเล่นที่มันสูงมากนะครับ
อืม อืม
เราวิธีการที่จะตัดกำลังก็คือเราต้องทำการแบนฮีโร่อย่างการเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะแบนข้างละสี่ฮีโร่นะครับฮีโร่สี่ตัว หลังจากนั้นจึงเป็นการเลือกตัวละครห้าตัวครับ
อ่ะเราเราเราไปดูนะเขามีการพูดคุยอะไรพูดคุยกันไม่เข้าใจอธิบายอ่าตอนนี้เขา อ๋อ เขาคุยกันเหรอยังไง
ใช่ครับเขาก็แล้วแต่ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อให้ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยครับ ในเกมก็จะมีการส่งสัญญาณกันได้ ในเกมมีการส่งสัญญาณในการส่งติ๊กส่งซิกกันได้ครับ เนื่องจากเวลาเล่นบางครั้งเนี่ยทัวร์นาเมนต์เนี่ยมักจะเล่นในห้องเดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราตะโกนบอกหรือเราพูดไปเนี่ยบางทีเสียงมันจะเข้าไปได้ยินถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วก็จะเป็นการ ดังนั้นในเกมมันจะมีปุ่มนะครับ เป็นฟังก์ชันในการบอกส่งซิกกันได้ครับผม
อ่าอันนี้ก็ กำลัง เที่ยวเที่ยว กำลังเมามันนะครับตอนนี้ ต่อสู้ครับ
ไหวไหม ไม่ไหวก็อย่าฝืนเข้ามา
เออไม่อย่าฝืนไม่บอกไม่ไหวอย่าฝืนเลย นะครับอันนี้สีเอามาดูสีนี้ อันนี้สีอะไรนะ
เป็นสีเขียวครับ
สีเขียวตอนนี้เมามัน
เขาหมัวกันพูด
เกมเป็นยังไงตอนนี้เกมเป็นไงบ้างใกล้ยังใกล้ชนะยัง
ไม่
ไม่ไม่ชนะ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราเชิญดูนิดนึงครับตรงนี้ก็จะมีสกอร์นะครับในการบอกเนาะตรงนี้จะมีสกอร์ในการเขียนว่า
โอเคครับ
ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ถูกกำจัดไปถูกกี่ตัวแล้ว อย่างฝั่งสีน้ำเงินนะครับ
อ๋อ
ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือกำจัดฝ่ายสีเขียวเนี่ยไปหกตัวละครแล้ว
อ๋อ
แต้มตรงนี้นะครับ
แล้วแล้วจะเหลือกี่ตัว
แล้วก็ ก็ไม่ตรงนี้การฆ่าฮีโร่ไม่สำคัญเท่ากับการทำลายป้อมครับ เกมนี้คือการโจมตีป้อม การตีป้อม การตีฐานแม่ให้แตกครับ
อ๋อ
การฆ่าตัวละครในระหว่างเกมเนี่ยถือว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นส่วนรองครับ ส่วนหลักก็คือต้องกำจัดป้อมให้พัง
ถ้าถ้าถ้าเราฟื้นมันจะฟื้นไหม
ป้อมถ้าเกิดพังแล้วพังเลย แต่ถ้าเกิดตัวละครตายแล้วสามารถฟื้นได้ครับ
อ๋อภายในบัดดล
ใช่ครับอ้าวไม่ภายในบัตรดลครับ
อืม
ก็คือ ช่วงแรกก็อาจจะตายแล้วเกิดทันทีครับ แต่หลังๆก็จะใช้เวลาหนึ่งถึงสองนาทีในการเกิดอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นเวลานะครับ ว่าตอนนี้เวลาเล่นไปแล้วกี่นาทีนะครับ
อ่ะตอนนี้ไอ้กี่นาที
ถ้าถ้าไปดูหน้าจอหน้าจอเล็กนะครับ จะเห็นนะครับ พอดีอันนี้เป็นทีวีนะครับมันก็จะตัวนี้หายไป
อ๋อ
แล้วก็ในเกมนี้นะครับ อย่างที่ห้องเรียน ไอ อี พี เคยสร้างสรรค์นะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะได้ยินเสียงการประกาศนะครับ ก็จะมีการส่งส่งเสริมให้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้นะครับนะ First blood นะครับ the the uh, the enemy destroy tower อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีศัพท์ภาษาอังกฤษที่เด็กๆจะได้ยินด้วย
อืม
ห้องเรียน ไอ พี ก็เคยเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนครับผม
อ่าตอนนี้ก็กำลังแข่งขันปกติจะนานไหมแข่งกี่เกม
การแข่งประมาณปกติจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับต่อหนึ่งเกม
ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีต่อหนึ่งเกม
ใช่ครับ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งเกมครับผม
แล้วก็เด็กก็จะแพ้แล้วสีอ่าตอนนี้มีทีมกี่ทีมลงลงข้างหลัง
ตอนนี้มีมีมีทีมที่ลงสมัครนะครับ ก็คือ หก คณะสีเนาะ
หกคณะสีแล้วมีกี่ทีม
ใช่ครับ ตอนก็มีทั้งหมด หก ทีมครับเพราะว่า
สองสี่
แต่ก่อนนะครับจะเป็นการแข่งแบบ open ก็คือเราจะมีการแข่ง ยี่สิบ กว่าคน แล้วก็มา
ต่อยี่สิบคนต่อทีม
ใช่ อ่า ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าทีมต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็มีการแข่งแบบ deathmatch ก็คือแพ้คัดออก แพ้คัดออก แต่ปีนี้นะครับ เรา เราให้สิทธิ์แต่ละคณะสีเนี่ยในการจัดการส่งตัวแทนหนึ่งทีมครับ
อืม
ส่งตัวแทนหนึ่งทีมออกมาแข่งขันร่วมกัน
อืม ห้าคนต่อทีม
ใช่ครับ
ก็ช่วยกันลุ่มลำลุ่มลำในห้าคน
ครับอาจจะเป็นการแข่งขันในคณะสีมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วส่งตัวแทนออกมา
อ่า อ่า
หรือว่าส่งตัวแทนทันทีออกมาเลยก็ได้ครับ ตอนนี้ป้อมใกล้แตกแล้วครับ
อืม
ใกล้จะรู้แพ้รู้ชนะแล้วครับตอนนี้
ดูจากไหนดูจากไหน
นี่ครับ รู้จากง่ายๆว่าสีเขียวเริ่มมาถึงป้อมสีแดงครับ
นี่สีเขียวลุ่ม
นี่สีเขียวครับ
กำลังดึงล่างมา
สีเขียวฝั่งนี้ก็คือเป็นคณะสีแดงนะครับ ตอนนี้คณะสีแดงเนี่ยกำลังจะโจมตีเข้าไปถึงคณะสี
<laughs> สีเขียวกับสีแดงอ่า
อ่า สีสลับกันนะครับ ตอนนี้
อ่า
อ่า ก็คือ
อันนี้ป้อมมาเลย
อันนี้คือป้อมนอกครับ ป้อมข้างนอก
ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เป็นป้อมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันฐานเหมือนกันครับ
อ๋อ
ฐานหลักคือนี่นี่คือฐานแม่ของเรา
สส
ตอนนี้ตอนนี้ตัวละครเข้าไปถึงฐานแม่แล้วครับ
อ๋อ อ่า
อ่า นี่นะครับ โอ้ พอเข้ามาก็มีการตั้งรับที่ดีครับ แต่ว่าป้อมหน้านะครับ ป้อมหน้าตรงนี้คือแตกไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
ป้อมหน้าตรงนี้แตกก็คือนั่นหมายความว่า creep นะครับ creep หรือทหารฝั่งเราเนี่ยสามารถเดินเข้าป้อมได้อย่างรวดเร็วครับผม
อืม
ตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัวละครที่เป็นเฟอร์เรนติโนนะครับ เฟอร์เรนติโนก็เมื่อกี้นะครับที่ไปตรงนี้จะมีทักษะในการที่เข้าเข้าแบบว่าเข้าระยะประชิดได้นะครับ ตรงนี้เป็นเฟอร์เรนติโนนะครับ
อืม
ครับ
โอเคเกมนี้เอ่อเขาเล่นมานานหรือยัง
เกมนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเริ่มน่าจะตั้งแต่สมัยอ่าตั้งแต่หกปีที่แล้วอะครับ เกือบประมาณหกปีที่แล้ว
อ๋อ ปีแข่งสูงสุดถึงระดับไหนถึงระดับประเทศไหม
สี่แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวนะครับผมผมนับก่อนเพราะว่าตอนบรรจุผมตอนบรรจุมันตอนผมผมบรรจุปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด นะครับ
แปดห้าเก้าสิบเอ็ดสอง
นั่นเป็นปีแรก ๆ ที่เขาเริ่ม
สี่สี่ห้าปี
ประมาณ สี่ถึงห้า ปีครับ
อืมแต่ก็มีแข่งขันสูงสุดระดับไหนเอเชียนเอเชียนเกม
อ่าตอนนี้เป็นเอเชียนเกมครับเป็นเป็น
เอเชียนเกมระดับเอเชีย
เป็น ถ้าถ้าเป็นการแข่งขันแบบสากลจะเป็นกีฬาเอเชียนเกมที่เป็นกีฬาสาธิตนะครับนะแล้วก็กีฬาซีเกมเป็นกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลจริงๆ
อ๋อ
ส่วนกีฬาที่อีกอันหนึ่งที่ก็คือเป็นอ่าเป็น
อ๋อ
e-sport World Cup อย่างเงี้ยครับ จะมีการแข่งขันระดับโลกครับ
อืม อืม
กีฬาเอ่อเกม อาร์ โอ วี ก็จะเป็นหนึ่งในเกมไม่กี่เกมที่เป็นเกมมือถือที่สามารถเข้าไปแข่งขันระดับโลกได้ครับ
มีเงินรางวัล
มีครับ
เหรออ๋อ
เงินรางวัลก็คือประมาณ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
จริงอ่ะโอ้โห
ครับผม สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ก็
ต่อทีม
อ่าไม่เงินสูงสุดครับ
ชนะเลิศใช่ไหม อ่า
ครับผม
เป็นล้านจ้ะโอ้โหเอ่อมีเอ่อจำเป็นต้องแข่งเป็นทีมหรือคนเดียวได้ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ ต้องแข่งเป็นทีมเท่านั้นครับ ดังนั้นการการเล่นเกมนี้ต้องฟอร์มทีมขึ้นมาครับ เพราะเน้นเน้นการที่ว่า
อย่างอย่างอย่างต่ำสุดสองคน
ไม่ได้ต้องเป็นห้าคนขึ้นไปเท่านั้นในการแข่งขัน
เหรอ
ครับผม
อ๋อโอเคครับ
ยังไงก็ต้องเป็นห้าคนครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ครับ
อ่า ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วบอกจะไปสัมภาษณ์นะอ่าอันนี้ทีมสีอะไรนะสี
สีแดงครับคณะสีแดง
สีแดงอันนี้สี
เขียว
สีเขียวครับกำลังมองมาเงี้ยอ่ะอันนี้สีอะไรครับ เราสีอะไรลูกหรือกองเชียร์ สีอะไรครับ
สีแดง
สีแดง สีแดงคิดว่าจะมาถล่มผู้ต่อสู้ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงเพราะอันนี้เขาแพ้คัดออกไหมหรือเราต้องคู่คู่ใหม่ โดยโดยจับฉลากได้ยังไงลูก
ก็แข่งรอบสองครับ
ไม่
ถ้า
ไม่ไออันนี้เขาแพ้คัดออกใช่ไหมก็จะเหลืออันนี้ก็จะเหลือไว้ทีมเดียวใช่ไหมพอเราก็ไปแข่งกับสีอื่นใช่ไหม
ครับ
สีเหลืองกับสีอะไรต่อไป พอเราแข่งสีอะไรกับสีอะไร
ยังไม่ทราบเลยครับ
ฮะ
ยังไม่ทราบเลยครับ
ยังไม่ทราบไม่ทราบอีกเหรอโอเคอ่านี่สีแดงโอเคครับอ่าสีแดงเตรียมต่ออ่าอันนี้สีอะไรลูก สีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองสีเหลืองแข่งกับสีอะไรรู้ไหมหลังจากนี้ยังไม่ทราบ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
น้ำเงินเหรอไอ้น้ำเงินอยู่ไหนน้ำเงินนี่แข่งคู่กัน
เมื่อวานน้ำเงินชนะไปแล้วครับ
อ๋อมาอันอันนี้ไม่ใช่วันแรกเหรอ
ไม่ใช่ครับ นี่วันที่สองครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นคล้ายๆเป็นเขาเรียกอะไรแพ้เป็นตารางการแข่งขันแพ้คัดออกหรือว่าเข้า
เป็นตารางการแข่งขันครับ ในรอบแรกจะเป็นการแพ้คัดออกครับ
จับคู่ อ่า
ผู้ชนะจะไปเจอกับทีมที่ชนะบายไปแล้วครับ
อ๋อ
ในสัปดาห์หน้าครับ
แสดงว่ามีมีคนแพ้อยู่คัดออกอยู่แล้วใช่ไหมบางสี
ครับผม
โอเคอ๋อ
วันที่สี่ที่โดนคัดออกคือเมื่อวานสีชมพูครับ
สีชมพูสีเดียว
ครับ
อ่าอันนี้สีเหลืองเมื่อวานแพ้ชนะลูก
ชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับ
อ่าชนะอ่าดูดูกันชนะโอ้ป้อมปราการแตกหมดเลยครับสีไหนชนะสีไหนชนะครับ
สีไหนผู้ชนะครับยกมือครับ
สีไหนชนะครับยกมืออ่ะตบมือโอ้ตบมือให้น้องๆหน่อยโอ้เยี่ยมเลยครับอ่าชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ปอครับ
ชื่ออะไรครับ
ปอครับ
ชื่อต่อ
ปอครับ
ชื่อปอชื่อ
มิกครับ
มิกชื่อ
ภูมิครับแรงคอนครับ
ชื่อภูมิ ชื่อ
มิกครับ
ชื่อ
ชื่อตังครับ
ชื่อตังโอ้ตังตังโอเคครับอ่าอันนี้แพ้เลยไหมหรือทีมนี้ตาม
ตังตัง
มีการแข่งขันอีกทั้งหมดสามรอบครับ
สองในสาม
สองในสามครับ
อ๋อถ้าทางนี้ชนะก็ชนะเลย
สกอร์ฝั่งนี้ฆ่าได้สิบเก้าครับ ฝั่งนี้ฆ่าได้สองครับ
อันนี้ได้อะไรนะคะแนน
สกอร์ครับ สกอร์การฆ่า
สกอร์ ได้สี่สิบเก้าอันนี้ได้สอง โอเคไม่รู้เขาคิดยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ชนะไปแล้ว
ก็คือการการฆ่าฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งตัวจะได้หนึ่งสกอร์ครับผม
อ๋อ โอเคครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันซึ่ง
สีแดงสิบเก้านะครับสีเขียว
เอ่อ
มีใครจะเข้าน้ำไหมครับ
การ แข่งข้างน้ำไหมอันนี้สีเหลืองเนาะเตรียมเข้ากับแข่งกับน้ำเงินเนาะน้ำเงินอ้าวหายไปคนนึงเลย
แข่งวันที่สิบ
แข่งฮะ
แข่งวันที่วันวันจันทร์
อะไรลูก
อีกคนนึงป่วย
คนหนึ่งป่วยเอาตอนนี้แข่งได้เหรอสี่สี่ต่อห้า
แข่งวันที่สิบห้าครับ
สิบห้าอันนี้มาดูเฉยๆอ่า อันนี้สีอะไรครับ สีเขียวแข่งหรือยัง
สตาฟ
อ๋อมาให้กำลังใจ โอเคครับ อันนี้สีอะไรครับ สีแสดแข่งยังลูกตกรอบยัง
ยังครับ
ตก
รอเอาแชมป์ครับ
อ่าแชมป์ <laughs> แชมป์ปีหน้าหรือปีนี้
อ๋อปีนี้ครับ
อ่าปีนี้ครับโอเคยังไม่ได้ยังไม่ได้แข่งเนาะ
ยังครับ
โอเคครับ
รอรอบรอง
อันนี้สีอะไรครับ สีแสดอ๋อมาเยอะเลย มาถล่มน้อง <laughs> นี่สี
สีแสดครับ
อ๋อโอกาสคิดว่ามีแววไหม
มีแววครับ
ไหนไหนตัวจริงยกมือตัวจริงยกมือ
สีแสดแชมป์ครับ
ตัวเอ้าไหนเล่นห้าคนคนไหนยกมือ ใครก็เล่นบ้างครับ
ผมผมเล่นผมเล่น
หนึ่งคนเดียว อันนั้นไม่เล่นเหรอ
หนึ่งต่อห้าครับ
ไม่เข้าใจ <laughs> เอ่อโอเคครับวันนี้ก็จะถามนิดนึงเอ่อกีฬานี้มีการต้องสอนกันไหม หรือเกิดมาเป็นเลย ได้รู้เองเขามีสอนในโรงเรียนไหม
มีสอนที่ YouTube ครับ
YouTube อ๋อโรงเรียน YouTube โอเคครับนะครับคนเราเดินไม่ต้องถ้ามีเรียนเลขเรียนในภาษาอังกฤษเหมือนใน YouTube ก็เนาะแต่เราก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ครับนะไม่ค่อยสนุกโอเคครับ ใช่ไหมรูปหล่อ <laughs> ครับวันนี้ก็มาได้ความรู้ในการ แข่งขันกีฬา ก็เรียกกีฬา อาร์ โอ วี หรือกีฬา E-sport
E-sport ครับอาร์
E ย่อมาจาก E ย่อมาจาก
โอวี E ก็คือ Electronic ครับ
Electro Electricity Electronic
Electronic Sport ครับผม
ครับ โอเคครับ
ส่วน อาร์ โอ วี ย่อมาจาก Realms of Valor ครับ
อะไรนะ
Realm R E A L M Realm
R E R E A L
M
Real
Realm
R E A L
Realm of Valor ครับผม
Value
Valor เป็นชื่อพิเศษครับ เป็นชื่อเฉพาะครับ Valor
อ๋อไม่รู้ครับคำนี้เป็นชื่อเฉพาะ
พร้อมแล้วนะครับ
อันนี้แข่งรอบต่อไปครับ
รอบที่สองครับ
ถ้าชนะสองในสามชนะ ถ้าทีมทีมนี้ชนะก็ชนะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
แต่ถ้าเกิดทีมนี้เสมอเราก็ต้องมีการแข่งขันครั้งที่สามครับผม
ไม่อยากไปเรียนอ่ะ
โอเคครับ
ไม่อยากไปเรียน
จบเธอกู
อ่าวันนี้ก็ เป็นกีฬาที่เด็กๆชอบครับ
อ่ะคนที่ไม่เกี่ยว
อยากเรียนเย็น
เข้าไปอยู่เป็นผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผู้ชมจากคณะสีอะไรบ้าง ครามสีอะไร
เหลือไหม
เออสีแสดแล้วมีสีอะไรอีกคนหนึ่งคราม
เกือบไปหมดแล้ว
สีเขียวนะครับ